ความรู้สึกว่า ยิ่งใช้นะยิ่งใช้ยิ่งชอบ ติดค่ะเพราะดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบทานยาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างจะปวดหัวตัวร้อนนี่ไม่เคยทานยาเลยต้องทนทนจริงๆนะจะใช้อาหารเสริมซะส่วนใหญ่แล้วเรามาเจอของซูเปอร์ไลท์เนี่ยค่ะ เป็นอะไรนิดนึงก็ใช้นะคะปวดหัวปวดฟันอย่าง เมื่อวานเนี่ยค่ะมีเหตุการณ์เมื่อวานก็คือ จริงๆแล้วดิฉันมี คือชอบเวียนหัวเมาหัวนี่อันนี้คือมันลืมไปเลยตั้งแต่รู้จักซูเปอร์ไลท์นะคะตั้งแต่รู้จัก stc 30 ก็ได้ยินน้องแป้งเวลามาแชร์ว่าเมาหัวเมาหัวแต่ของน้องแป้งอ่ะเป็นแค่นิดเดียวแต่ของดิฉันเวลาเป็นทีต้อง นอน3 วันนะคะบ้านหมุนลุกไม่ได้เลยจะย่องอยู่ท่าเดียวจะต้องมีนักกายภาพมาค่ะมีพวกน้องนายหรือใครที่จะต้องมาคอยดูแลเอาไปทำกายภาพ เป็นอย่างหนักมากเลยนะคะ ดิฉันก็ลืมไปเลยพอ คือลืมเรื่องบ้านหมุนเรื่องอาการพวกนี้เพราะเวลาที่ฉันเป็นแบบเป็นหนักแบบอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยตลอดทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ลืมไปแต่เมื่อวานมีความรู้สึกจะเป็นไม่ใช่จะเป็นนะคะเวียนและลุกขึ้นมามีความรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวแต่เมื่อวานต้องลุกเพราะว่าทำงานแต่ ตอนเช้ามีการประชุมกับกลุ่มคุณสันสนีนกถามว่าคุณพี่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าดิฉันเอาตัว sandbag อะค่ะที่ใส่ให้มันร้อนแล้วก็เอามาวางนะคะวางที่บ่านกก็ถามทุกคนก็ถามว่าเป็นอะไรก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องของเวียนหัวแต่ ไม่คิดนะคะว่าดิฉันก็อัดแต่ SCC ลงไปประมาณ 3-4 ซองเมื่อวาน เมื่อคืนก็คิดว่าตัวเองเนี่ย จะลุกไม่ไหวนะคะตื่นแค่ตื่นสายแต่ตื่นขึ้นมามันก็ไม่เป็นค่ะแล้วก็ชงSIC แบบเข้มๆมาค่ะเมื่อเช้านะคะแล้วก็ตอนกลางวันด้วย ยอมรับนะคะว่าผลิตภัณฑ์เรานี่สุดยอด นะคะสุดยอดจริงๆแล้วก็ คุณพ่อดิฉันเป็นคนที่ดื้อมากค่ะท่านอายุ 85 ดื้อมากๆเลยท่านมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะคะดิฉันพยายามส่งไปตั้งนานแล้วท่านก็ไม่ทานพยายามถามพี่สาวให้ทานท่านก็ไม่ยอมทานแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านยอมทานก็เลยถามทุกวัน ท่านบอกว่า ดี ปกติท่านปัสสาวะยากมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวนี้ปัสสาวะได้ดีแล้วก็ หลับลึก นะคะแล้วก็มี ลูกค้าที่มาวันนี้ค่ะเขาปิดซูเปอร์ไปเมื่อเดือนที่แล้วที่บอกประจำเดือนมานะเขา happy มากเลยค่ะ เขาบอกว่าประจำเดือนเข้ามาตั้งแต่ทาน SCC ของเราเนี่ยประจำเดือนมาทุกเดือนมาเยอะด้วยเขา happy อะค่ะหน้าตาสดใส อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่